หลายคนอาจเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับว่าเดี๋ยวนี้ Intel เขาก้าวเข้ามาสู่ตลาดการ์ดจอ ออกการ์ดจอแยกเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับกับ Intel Arc ที่มีให้เลือกใช้หลายรุ่นหลายสเปคเลยทีเดียว และสำหรับใครที่สงสัยว่าเจ้า Intel Arc เนี่ยจะเก่งขนาดไหน โดยเฉพาะในด้านของการเล่นเกม หรือว่าการไลฟ์สตรีมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราก็มี PC ที่ติดตั้งการ์ดจอ Intel Arc รุ่น A380 อยู่ในมือเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกัน แต่ด้วยความที่เป็นการ์ดจอน้องใหม่ของวงการนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Intel Arc ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับสำหรับการ์ดจอ Intel Arc เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะครับ ซึ่งมีจุดเด่นทั้งเรื่องของราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ครอบคลุมทุกสาย แน่นอนว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็หายห่วงเลย โดยเฉพาะเกมที่รองรับ DirectX 12 นะครับ การ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะเก่งเป็นพิเศษ และที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือ Intel Arc เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็น Content Creator มาก ๆ โดยเฉพาะกับเหล่าสตรีมเมอร์ที่ต้องการความแรงเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาการ์ดจอ Intel Arc เนี่ยเสียบเพิ่มนะครับเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในการสตรีมมิ่งจากการ์ดจอตัวหลักได้ ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ 2 เครื่องเอาไว้เล่นเกมกับไลฟ์สตรีมแยกกันอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเบื้องหลังความเก่งในการไลฟ์สตรีมเนี่ยก็มาจากการที่ Intel Arc เนี่ยเป็นการ์ดจอตัวแรกของโลกที่สามารถเข้ารหัสแล้วก็ถอดรหัสวิดีโอแบบ AV1 ได้ที่ระดับฮาร์ดแวร์ทำให้ภาพที่ออกมาขณะไลฟ์สตรีมนะครับจะมีความคมชัดขึ้นมากๆ เมื่อเทียบกับการเข้ารหัสแบบเดิมๆภายใต้แบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตที่เท่ากัน และก็ไม่ใช่แค่สตรีมมิ่งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Intel Arc เนี่ยยังช่วยในด้านของการตัดต่อวิดีโอทำให้คุณภาพเนี่ยดีขึ้น render วิดีโอก็ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็สามารถทำงานกับซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอเจ้าดังๆในตลาดได้หมดแล้ว ในด้านสเปคนะครับ การ์ดจอ Intel Arc ที่เรานำมาทดสอบในวันนี้นะครับก็คือ A380 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นสำหรับ Desktop PC ทำงานได้แบบ 8 Core 2,000 MHz ส่วน RAM นะครับจะเป็น GDDR6 นะครับความจุ 6 GB สล็อตเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแบบ PCIe 4.0 รองรับเวอร์ชันเก่าได้ นอกจากนี้นะครับ Intel Arc a380 ก็ยังรองรับ Ray Tracing ด้วยนะครับ ได้ยินชื่อนี้เนี่ยเกมเมอร์ก็น่าจะรู้จักกันดี เพราะว่ามันคือลูกเล่นที่ช่วยจำลองแสงเงาภายในเกมให้สมจริงแบบ Real Time โดยรุ่นนี้มีหน่วยประมวลผลสำหรับ Ray Tracing อยู่ที่ 8 หน่วย ฟีเจอร์หลักๆของ Intel Arc a380 นะครับก็จะมีตั้งแต่การเข้ารหัสแล้วก็ถอดรหัสวิดีโอนะครับซึ่งรองรับทั้งฟอร์แมตแบบ AV1 อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ รวมไปถึง HEVC นะครับ H265 264 แล้วก็ VP9 แล้วก็อีกมากมายนะครับซึ่งเป็นฟอร์แมตวิดีโอในของปัจจุบันเลยนะครับข้อต่อมานะครับ XeSS นะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Upscale ภาพด้วย AI ให้สามารถเล่นเกมที่ความละเอียดระดับ 4K ได้ใน frame rate ที่ลื่นไหล ฟีเจอร์ต่อมานะครับรองรับ 3D Engine ครบทุกตัวที่ใช้กันในยุคนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น OpenGL OpenCL Vulkan หรือว่า DirectX 12 และข้อสุดท้ายนะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อ Resize Bar ด้วย ตัวนี้นะครับจะช่วยให้การ์ดจอสามารถเข้าถึงแรมของเครื่องได้โดยตรง ซึ่งจะรองรับกับ CPU Intel ตั้งแต่ Gen ที่ 10 ขึ้นมาจบกันที่เรื่องของสเปคนะครับ เราไปดู PC เครื่องนี้กันเลยดีกว่า ในส่วนของ CPU นะครับจะเป็น Intel Core i5 Gen ที่ 12 นะครับในรหัส 2600K ติดตั้งการ์ดจอเอาไว้ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็น GeForce RTX 2060 Super สำหรับเล่นเกม ส่วนอีกตัวก็คือ Intel Arc a380 ตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นขุมพลังสำหรับการสตรีมมิ่งโดยเฉพาะ พอเราติดตั้งการ์ดจอ Intel Arc เข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไดรเวอร์มาลงได้เลย ซึ่งทาง Intel นะครับเขาจะมีซอฟต์แวร์สำหรับปรับแต่งโดยเฉพาะ เรียกว่า Intel Arc Control นะครับ เป็นเหมือนศูนย์รวมที่เอาไว้ใช้มอนิเตอร์ดูการทำงานนะครับ ดูสเปคต่างๆ และถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามันมีแท็บ Studio อยู่ในนี้ด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไม้เด็ดเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากดเข้ามาดูเนี่ย มันก็คือเมนูสำหรับให้เราใช้ในไลฟ์สตรีมนะครับ อัดวิดีโอหรือว่าเซฟไฮไลท์การเล่นเกมได้แบบครบ จบในตัวไม่ต้องไปง้อซอฟต์แวร์ตัวอื่นเลย ในส่วนของไลฟ์สตรีมเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้โดยการกดปุ่ม Config ข้างล่าง แล้วก็เลือกว่าอยากสตรีมด้วยความละเอียดแบบไหน frame rate เท่าไหร่ หรือจะตั้ง bitrate ของภาพและเสียงก็ทำได้นะครับ เรียกได้ว่ามี setting เพียบพร้อมสำหรับการใช้งานเลย โดยก่อนจะเริ่มไลฟ์จริงนะครับ เราก็ต้อง Copy Stream URL กับ Stream Key จากแพลตฟอร์มของเรา เช่น YouTube หรือว่า Twitch นะครับ มาใส่ไว้ให้โปรแกรมนี้รู้จักก่อน ซึ่งอันนี้ทำครั้งแรกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ อ่ะ ไม่รอช้าไปลองเล่นเกมพร้อมกับเปิดไลฟ์สตรีมไปด้วยเลยดีกว่านะครับ จะได้เห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยเรานะครับจะทดสอบเล่นเกมที่ความละเอียด Full HD นะครับ แล้วก็ตั้งไลฟ์สตรีมไว้ที่ Full HD เหมือนกัน เริ่มต้นกันด้วยเกมแรกเลย Apex Legends นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขวัญใจของเหล่าสตรีมเมอร์ที่แท้จริง เกมนี้นะครับปรับสุดทุกอย่างได้สบายๆอยู่แล้วด้วยพลังของการ์ดจอ 2060 Super นะครับ ผลที่ได้ก็คือเล่นกันลื่นๆนะครับประมาณ 80-110 เฟรม ซึ่งในระหว่างเล่นนะครับเราสามารถกด Alternate O เปิดเมนู Overlay ของทาง Intel ขึ้นมามอนิเตอร์ดูการทำงานของฮาร์ดแวร์ได้ด้วย ก็จะเห็นว่าเกมนี้ไม่ได้กิน CPU กับ RAM อะไรมากมายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหลือๆให้เปิดโปรแกรมอื่นได้อีกเพียบ ทีนี้เราไปลองเปิดไลฟ์สตรีมคู่กันไปเลย ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากๆนะครับ กด Alternate I นะครับ เราก็ไปที่แท็บของ Broadcast นะครับ ซึ่งเราตั้งค่าสตรีมรอไว้ก่อนแล้วนะครับ จากนั้นก็กดเปิดสวิตช์เริ่มไลฟ์ได้ทันทีเลย นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าต่อให้ไลฟ์สตรีมอยู่ในความละเอียด Full HD เหมือนกัน ทั้ง CPU และการ์ดจอก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากมายเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรายังคงเล่นเกมได้ที่ 80-110 เฟรมเท่าเดิมด้วย ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากที่การ์ดจอ Intel Arc เนี่ยมาช่วยเสริมการทำงานให้เอง ลองขยับมาเป็นเกมที่กินเครื่องหนักขึ้นมาบ้างอีกหน่อยนะครับ กับ Call of Duty Warzone นะครับนี่ยังเป็นตัวภาคแรกอยู่นะครับ ซึ่ง Warzone เนี่ยจะเป็นเกมที่ใช้ประสิทธิภาพ CPU ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวเกมเป็น Battle Royale ในแผนที่ขนาดใหญ่นะครับ มีวัตถุในฉากให้ต้อง render เป็นจำนวนมาก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ยังคงปรับสุดได้ทุกอย่างเหมือนเดิมที่ความละเอียด Full HD เรียกว่าปรับอะไรได้ถึง Ultra Extra เนี่ยเราจัดมาหมดเลย frame rate ที่ได้ในตอนยังไม่เปิดสตรีมนะครับจะอยู่ที่ 80-100 เฟรมนะครับและถ้าอยู่ในตึกในอาคารก็จะขึ้นไปได้แถวๆ 110 เลยทีเดียวอ่ะลองไป test ไลฟ์สตรีมนะครับสิ่งที่เราพบก็คือ frame rate ระหว่างเปิดกับปิดไลฟ์แทบไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือยังอยู่แถวๆ 80-100 เหมือนเดิมเลย ถือว่าน่าประทับใจมากๆเลย ไปลองเกม Single Player ดูบ้างนะครับ กับ Marvel Spider-Man Remaster เกมนี้เนี่ยว่ากินแรงเครื่องของจริงนะครับ โดยสำหรับการ์ดจอหลักอย่าง RTX 3060 Super เราปรับได้แบบเต็มที่ในระดับ High เท่านั้นเองนะครับ แต่นั่นก็เพราะว่าเรานะครับเปิดลูกเล่น Ray Trace Reflection ไว้ด้วยที่ระดับ High เหมือนกัน พร้อม DLSS มาช่วยเรื่อง frame rate นะครับ ผลก็คือเราเล่นเกมนี้ได้เฉลี่ยที่ 60-70 เฟรมในฉากห้อยโหนตามตึกอาคารนะครับ ซึ่งถือว่าตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เล็งอยากจะให้เล่นได้ที่ 60 เฟรม และพอเป็นแบบนี้ตอนเราเปิดไลฟ์สตรีมไปด้วย มันก็เลยฉุดเครื่องลงมาประมาณนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Intel Arc เนี่ยเป็นตัวช่วยที่มองข้ามไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบระหว่างตอนที่มีกับไม่มีการ์ดจอ Intel Arc ด้วยเครื่องเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันทุกอย่าง ก็จะเห็นว่าความต่างของ performance เนี่ยจะมีอยู่พอสมควรเลย ซึ่งถ้ามี Intel Arc มาช่วยก็จะให้ทรัพยากรเนี่ยมีการใช้งานที่น้อยกว่าอย่างที่เราโชว์ให้ดูณตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ Marvel Spider-Man กับการ์ดจอ Intel Arc เนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยครับ อ่ะปิดท้ายกันที่ Genshin Impact กันสักหน่อยนะครับ เกมฮิตของบรรดาสตรีมเมอร์เหมือนกัน ซึ่งด้วยความที่เกมนี้ไม่ได้กินสเปคเครื่องมากมายนะครับ เพราะว่างั้นหลายคนก็น่าจะเดาได้ว่ามันรันลื่นๆ ชนเพดานที่ 60 เฟรมไปเลยแน่นอน ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดไลฟ์อยู่ประสิทธิภาพก็ได้ไม่แตกต่างกันเลย แต่จุดสังเกตที่เราอยากให้ดูกันอีกหน่อยนะครับ คือพอเราลองสลับการ์ดจอมาใช้ Intel Arc a380 รันเกมนี้เป็นหลัก ก็ยังพบว่ามันคงเล่นได้นิ่งๆที่ 60 เฟรมเหมือนกันนะครับที่กราฟิกระดับ medium ไม่ว่าจะเป็นฉากป่าเขากว้างๆนะครับสุดลูกหูลูกตา หรือฉากสู้นะครับที่เราต้องกดสกิลท่าใส่ศัตรูนัวๆ Intel Arc เนี่ยเอาอยู่มากๆ แต่พอเราลองขยับกราฟิกขึ้นมาเป็นระดับสูงสุดทุกอย่าง ผลที่ได้คือ frame rate จะแกว่งพอตัวทีเดียวนะครับ แถวๆอยู่ที่ 50 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตัวการ์ดจอ Intel Arc เนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เพียงพอที่จะใช้เล่นเกมทั่วไปได้อยู่เหมือนกัน ถ้าเลือกปรับกราฟิกให้เหมาะสมครับ นอกเหนือจากการ์ดจอ Intel Arc นะครับ อีกหนึ่งผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้เราเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สตรีมไปด้วยแบบลื่นไหลก็คือ CPU Intel Gen 12 นี่เอง การมาถึงของ Gen นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ของจริงนะครับที่ Intel เนี่ยเปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรมแบบไฮบริดเพื่อประมวลผลได้ประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะ CPU ในยุคนี้นะครับจะดูแค่ว่า core เยอะอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแล้วนะครับก็ต้องดูกันที่ด้านของ multitasking กันด้วย ซึ่ง CPU Intel Gen 12 เนี่ยก็มาตอบโจทย์เรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Thread Director นะครับหรือก็คือผู้ช่วยที่จะมาจัดการ process ต่างๆ ให้เหมาะสมกับ core ของ CPU ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียว แต่ยังประหยัดพลังงานและก็เก่งในเรื่องของ multitasking แบบครบจบในตัวของมันเอง นอกจากนี้ Intel Gen 12 ก็ยังมีทีเด็ดอย่าง Intel Deep Link อยู่ด้วย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ประโยชน์จากการจับคู่กันของ CPU และก็การ์ดจอ Intel จะช่วยให้แรงขึ้นไปอีกระดับ โดยหลักการแชร์พลังงานแบบอัจฉริยะ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเล่นเกม ทั้ง CPU และการ์ดจอเนี่ยก็จะจัดสรรประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ตลอดเวลา เสมือนว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สรุปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีการ์ดจอเลย แล้วก็อยากหามาใช้งานเบื้องต้นนะครับ Intel Arc เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาก เพราะไม่ใช่แค่ทำงานได้ครอบคลุมนะครับครบเครื่องแต่ยังเล่นเกมได้ด้วย แล้วก็มีราคาที่ไม่แพงนะครับคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปแน่นอน ส่วนคนที่มีการ์ดจอแรงๆเอาไว้เล่นเกมอยู่แล้ว แต่กำลังมองหาตัวช่วยในเรื่องของการสตรีมมิ่งนะครับก็สามารถซื้อ Intel Arc มาเสียบเพิ่มได้เลย ซึ่งด้วยความที่มันมีจุดเด่นในการเข้ารหัส แล้วก็ถอดรหัสวิดีโอ AV1 ในระดับฮาร์ดแวร์นะครับ จึงทำให้ Intel Arc เนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระได้ดี แล้วก็ยังได้ภาพที่คมชัด ถูกใจคนดูไลฟ์ของเราแน่นอน Intel Arc รุ่น A380 ตัวนี้นะครับมีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยสำหรับ Desktop PC ใครที่สนใจก็ลองไปเลือกดูเลือกซื้อยี่ห้อที่ชอบกันได้เลย ตามร้านค้า IT ชั้นนำทั่วไปครับ